ตอนที่ 24 เวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านการสื่อสารกับประชาสังคม เสียงที่คุณอาจไม่เคยได้ยิน เสียงจากผู้หญิงและภาคประชาสังคมที่กำลังขยับขับเคลื่อนงาน ภายใต้สถานการณ์ความขัดแย้ง และภาวะยากลำบากที่ต้องร่วมก้าวข้ามให้ได้ ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ โดยในวันนี้มีดิฉันอัศรารัตการัน เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ คุณผู้ฟังคะ เมื่อวันที่ 12 พฤษภาคมที่ผ่านมา ได้มีกิจกรรมให้เครือข่ายผู้หญิงภาคประชาสังคม เพื่อสันติภาพชายแดนใต้ พบปะและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับสื่อมวลชน และแกนนำภาคประชาสังคม ที่กำลังขยับขับเคลื่อนงานในประเด็นต่างๆค่ะ กิจกรรมดังกล่าวนั้นนะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้สมาชิกเครือข่ายผู้หญิงภาคประชาสังคม ได้ร่วมรับฟังและแลกเปลี่ยนมุมมองประสบการณ์ เกี่ยวกับบทบาทของประชาสังคม ในการสร้างสันติภาพ และงานด้านการรณรงค์สื่อสาร ประเด็นปัญหาของจังหวัดชายแดนภาคใต้ สู่สาธารณะค่ะ เพื่อที่เราจะได้นำมาปรับเป็นแนวทางในการดำเนินงานของโครงการผู้หญิงภาคประชาสังคม ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ วิทยากรในงานก็มีหลายท่านค่ะ วันนี้เราจะให้คุณผู้ฟังได้ฟังความคิดเห็นของอาจารย์ประสิทธิ์เมฆสุวรรณ อดีตกรรมการอิสระเพื่อความสมานฉันท์แห่งชาติหรือกอส และคุณเมธัสอนุวัฒน์อุดม จากสำนักสันติวิธีและธรรมาภิบาลสถาบันพระปกเกล้า อาจารย์ประสิทธิ์เมฆสุวรรณได้ให้กำลังใจกลุ่มผู้หญิงทำงาน และมีความคิดเห็นเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของผู้หญิงค่ะว่า
ความคิดเห็นเกี่ยวกับบทบาทที่กลุ่มผู้หญิงเรากำลังดำเนินการ ผมอยากให้กำลังใจ และก็อยากจะให้มีพลังและมีผลต่อการแก้ปัญหาจริงๆในอนาคต โดยเฉพาะสังคมสามจังหวัดเนี่ย แล้วอยากจะบอกท่านว่า แนวโน้มนะครับผู้หญิงจะมีบทบาทและความสำคัญในการแก้ปัญหาและพัฒนาสังคมมากขึ้นทุกวัน โดยเฉพาะสามจังหวัดเนี่ยพลังผู้หญิงเป็นพลังเงียบที่สำคัญที่สุด ขณะนี้ผู้หญิงพูดอะไรนี่รู้สึกมีหลักมีฐานหนักแน่น เพราะผู้หญิงถ้าตัดสินใจทำอะไรไม่โลเล เข้มแข็งต่อเนื่อง ตลอดรอดฝั่ง หากจะช่วยแก้ปัญหากันจริงๆนะครับ กลุ่มผู้หญิงเนี่ย ประเด็นแรกที่เราน่าจะทำก็คือการศึกษาวิเคราะห์สังเคราะห์ให้เข้าใจปัญหาที่แท้จริงมาให้ได้ มันจะได้มองปัญหาได้ถูก เรามองเจ้าหน้าที่ก็ถูกมองประชาชนก็ถูกมองมาลายูก็ถูกมองสยามก็ถูก เมื่อเราถูกเราจะแก้ปัญหาต่อไปได้ ในทางที่เราจะแก้เนี่ย ผมมีความเชื่อว่า ช่วยกันจัดตั้งกลุ่มผู้หญิงให้มีปากมีเสียง ในการต่อสู้เนี่ย ก็คืออยากจะให้ ลงไปสู่การปฏิบัติจริง ผู้หญิงเนี่ยมีเครือข่ายมีพลังเยอะมาก ทีนี้การดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนี่ยต้องทำอย่างต่อเนื่องจริงๆพอเราจัดตั้งเสร็จมีเครือข่าย มีเป้าหมายชัดเจน การทำงานต้องสรุปบทเรียนแต่ละเดือนแต่ละ3 เดือนแต่ละ6 เดือนหรือแต่ละปี ทำต่อเนื่อง ก็อยากจะบอกไว้อีกว่า ธรรมชาติของผู้หญิงที่เราผู้ชายรับรู้กันทั่วไปนะว่า ผู้หญิงนี่จะมั่นคง และก็จะเข้มแข็งและก็ยั่งยืน เพราะนั้นตรงนี้สังคมยอมรับแล้วนะครับ
คุณผู้ฟังคะอาจารย์ประสิทธิ์บอกว่าแนวโน้มในอนาคตนั้นผู้หญิงจะมีบทบาทที่สำคัญในการแก้ปัญหานอกจากนั้นอาจารย์ยังเน้นให้ศึกษาวิเคราะห์สถานการณ์ให้ชัดเจนส่วนเรื่องของการดูแลช่วยเหลือกันก็ต้องทำอย่างต่อเนื่องค่ะและต้องมีการสรุปบทเรียนด้วยค่ะอีกคนนึงนะคะคุณเมทัศน์อนุวัฒน์อุดมจากสำนักสันติวิธีและธรรมาภิบาลสถาบันพระปกเกล้าคุณเมทัศน์เป็นคนหนึ่งค่ะที่เข้ามาช่วยคน3จังหวัดขับเคลื่อนเรื่องกระจายอำนาจคุณเมทัศน์ได้พูดถึงบทบาทของผู้หญิงในการสร้างสันติภาพว่า
ในหลาย ๆ พื้นที่ทั่วโลก ผู้หญิงเนี่ยคือบทบาทตัวหลัก ที่จะทำให้เกิดสันติภาพได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากให้ทุกท่านเนี่ย ได้ตระหนักถึงพลังของตัวเอง ความสำคัญของตัวเอง มากกว่าผู้ชายในการสร้างสันติภาพนะฮะ ผมว่า จุดเด่นของผู้หญิงที่ทำได้คือผู้หญิงเนี่ย จะอยู่ใกล้กับคนสูญเสียเยอะ ส่วนใหญ่คนที่สูญเสียก็จะเป็นผู้ชาย ผมคิดว่า คนที่ใกล้ชิดกับคนที่สูญเสียออกมายืนยันในการใช้สันติวิธีจะมีพลังมากกว่าคนที่ไม่ได้สูญเสียอะไรนะฮะ แล้วก็อยากจะให้ผู้หญิงขับเคลื่อนกระบวนการสันติภาพจริงๆ เปิดพื้นที่ให้คนเห็นต่าง ถ้าเรารู้ว่าคนเห็นต่างอยู่ตรงไหน ไปหาแล้วก็เอาเสียงเขาออกมาให้ได้ ผู้หญิงเนี่ยเป็นกลุ่มที่มีโอกาสดีที่สุดที่จะทำตรงนี้ไม่ใช่ใครอื่น เพราะว่าผู้หญิงจะมีภาพของความนุ่มนวล แล้วก็ทำงานด้าน dialogue เลยฮะ เปิดการพูดคุยให้ได้นี่ฮะงานกระบวนการสันติภาพจริงๆ
คุณผู้ฟังคะคุณเมทัศน์บอกว่าจุดเด่นของผู้หญิงคืออยู่ใกล้กับคนสูญเสียดังนั้นถ้าผู้หญิงออกมาต่อสู้บอกว่าให้แก้ปัญหาด้วยสันติวิธีจะมีพลังมากค่ะคุณเมทัศน์แนะนำอีกว่าเราควรเปิดพื้นที่ให้คนเห็นต่างและหาเสียงเหล่านั้นออกมาให้ได้สร้างสะพานพูดคุยผู้หญิงน่าจะทำได้ค่ะเพราะผู้หญิงมีโอกาสมากที่สุดและผู้หญิงมีภาพของความนุ่มนวลและที่สำคัญคือผู้หญิงควรจะทำเรื่องของสารเสวนาให้ได้คุณผู้ฟังคะส่วนเรื่องสื่อที่ควรใช้เป็นช่องทางการสื่อสารนั้นอาจารย์ประสิทธิ์มองว่า
ทีนี้ช่องทางในเรื่องการสื่อสารโดยตรงนะครับ ที่ทำวิทยุ อยู่เยอะเนี่ย ก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะครับ วิทยุนี่ครับเป็นสื่อที่เข้าถึงประชาชนมากที่สุดสื่อหนึ่ง ก็ฝากว่า จริงจังนะครับ อันที่สองก็สื่อสิ่งพิมพ์ผมว่าอย่าทิ้งอันนี้ สื่อสิ่งพิมพ์ก็เป็นเรื่องที่ว่าคนส่วนหนึ่ง ยังสนใจอยู่มันไม่ได้ฉาบฉวย ข้อเขียนแต่ละข้อเนี่ยมันต้องมีเหตุมีผลต้องมีการกลั่นกรองอย่างดี ต่อไปครับคือ สื่อโทรทัศน์ เป็นกระบอกเสียงเราได้ส่วนหนึ่งเหมือนกันอย่าทิ้งทีนี้ที่สำคัญประการถัดไปก็คือช่องทางการสื่อสารที่มันเป็นวิถีชีวิตอยู่แล้วเราอย่าทิ้ง เช่นว่า มัสยิด ไปละหมาดตอนเย็นๆละหมาดตอนเช้าๆเนี่ย เราน่าจะพูดจะคุยในสิ่งที่ มันสร้างสรรค์ ที่เรากำหนดเป้าหมายและเนื้อหาสาระเอาไว้เราก็สามารถแทรกเข้าไปได้เสร็จแล้วก็การประชุมเรื่องในโอกาสต่างๆเราก็ต้องอย่าทิ้งครับ เราอยู่ใน เขต ตำบลไหนอำเภอไหนถ้ามีโอกาสก็ไปดูปฏิทินการประชุมของกำนันผู้ใหญ่บ้าน หรือ หัวหน้าส่วนราชการเราก็ขอเข้าไปเผยแพร่งานของเราได้ ต่อไปครับ ร้านน้ำชาเนี่ย เป็นช่องทางสื่อสารที่กระตือรือร้นมากเพราะว่าไปกินทุกวัน ต่อไปครับพวกเว็บไซต์พวก Facebook เนี่ยนิยมมากเด็กๆเดี๋ยวนี้
คุณผู้ฟังคะอาจารย์ประสิทธิ์บอกว่าช่องทางการสื่อสารนอกจากวิทยุ สื่อสิ่งพิมพ์ และโทรทัศน์ที่ใช้เป็นกระบอกเสียงได้แล้ว ยังมีช่องทางการสื่อสารที่อยู่ในพื้นฐานวิถีชีวิตอีกค่ะ นั่นก็คือ มัสยิด โรงเรียน หรือเวทีการประชุมของหน่วยงานต่างๆ หรือแม้กระทั่งร้านน้ำชา ที่เราต้องพยายามเข้าถึงทุกกลุ่มเป้าหมาย เพื่อสร้างความเข้าใจกันให้ได้ค่ะส่วนคุณเมทัศน์มองว่าสื่อยังไม่สามารถทำให้คนในสังคมใหญ่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นและความต้องการของคนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้
เมื่อพูดถึงสื่อเนี่ย คือผมคิดว่าตอนนี้สังคมใหญ่ไม่เข้าใจ ว่าเกิดอะไรขึ้นในภาคใต้ ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แล้วก็ไม่รู้ว่าคนในพื้นที่ต้องการอะไรและจะจบยังไง นอกจากที่บอกว่าแบ่งแยกดินแดน ข้อมูลที่สื่อกระแสหลักได้ส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะมาจากทหาร เพราะว่าเขาก็ลงพื้นที่เนี่ยก็มีข้อจำกัดเพราะฉะนั้นเนี่ยสื่อกระแส รองตรงนี้สื่อท้องถิ่นตรงนี้ที่จะสามารถที่จะถ้าเกิดเชื่อมต่อกับสื่อกระแสหลักได้จริงๆเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้มันจะเป็นพลังอันหนึ่งที่จะทำให้สังคมใหญ่เข้าใจ ผมยังคิดว่าภาคใต้เนี่ยมันจะไม่จบถ้าสังคมใหญ่ไม่เข้าใจ แล้วก็ต้องการอะไรเนี่ยสำคัญที่สุดฮะ เราได้ทำ เปิดพื้นที่ 47 เวทีด้วยวัตถุประสงค์ที่เราคิดว่า จริงๆแล้วประชาชนใน3จังหวัดต้องการอะไรกันแน่นะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยพอเราได้ข้อมูลตรงนี้มาเนี่ย ผมก็ลองเทสกับคนที่มีระดับสูงในส่วนกลางดูว่า ถ้าเขาต้องการแค่นี้ มันเป็นยังไง แค่นี้ก็คือภาษา เรื่องการศึกษาเรื่องกระจายอำนาจในระดับหนึ่งในการดูแลตัวเองระดับหนึ่งหลักๆเนี่ยมีอยู่แค่นี้ฮะ หลายๆคนบอกว่าแค่นี้เหรอ ผมว่าประเด็นนี้มันต้องสื่อให้สังคมใหญ่เห็นให้ได้นะฮะตอนนี้เนี่ยสังคมใหญ่เข้าใจแค่ว่าแบ่งแยกดินแดนเมื่อเข้าใจว่าแบ่งแยกดินแดนจบปุ๊บเนี่ยแน่นอนทหารเนี่ยจะต้องเข้าใช้กำลังแน่นอนครับเป็นเรื่องปกติถ้าจะแยกดินแดนผมจะไม่ใช้กำลังทหารได้ยังไงอันนี้เรื่องปกติ เพราะนั้นเนี่ยคนพื้นที่ต้องขึ้นมาให้ได้เสียงจากพื้นที่ต้องออกมาให้ได้ ต้องออกมาให้ได้ว่าอยากได้แบบนี้แล้วก็ไปแพ็กกับคนส่วนกลางให้ได้นะฮะแล้วก็ช่วยๆดันผมว่าถ้าเสียงจากพื้นที่ขึ้นมาเนี่ยมันจะมีพลัง เราใช้เครือข่ายสื่อในมือเราสิครับ ผมคิดว่าถ้าผู้หญิงในพื้นที่สามารถที่จะไปต่อผู้หญิงในส่วนกลางได้มันก็จะเพิ่มพลัง
คุณผู้ฟังคะคุณเมทัศน์พูดชัดเจนนะคะว่าถ้าจะให้ดีต้องให้คนในพื้นที่ลุกขึ้นพูดเรื่องของตัวเองให้ได้ค่ะซึ่งจะทำให้เสียงที่ออกมามีพลังและที่สำคัญคุณเมทัศน์อยากเห็นผู้หญิงในพื้นที่สามารถทำงานเชื่อมต่อกับกลุ่มผู้หญิงในส่วนกลางได้ซึ่งก็จะทำให้เสียงที่ออกมามีพลังมากยิ่งขึ้นค่ะที่เราพูดคุยกันในวันนี้นะคะก็เป็นเสียงจากเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในโครงการของผู้หญิงภาคประชาสังคมเพื่อสันติภาพชายแดนใต้ค่ะสำหรับวันนี้รายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ดิฉันอัศรา รัตการันต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในตอนต่อไปขอความสันติจงมีแด่ทุกท่านสวัสดีค่ะ ร่วมสนับสนุนผู้หญิงส่งเสียงโดยสำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี อ๊อกแฟม สหภาพยุโรปและสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้ติดตามรับฟังรายการย้อนหลังได้ที่ www.civicwomen.com ผู้หญิงภาคประชาสังคม